สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้เรามาแบ่งปันข้อมูลนะครับโครงการใหญ่นะฮะเป็นโครงการแรกเลยทีเดียวในส่วนของการเยียวยาครับโครงการเราไม่ทิ้งกันครับ เราไม่ทิ้งกันครับตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาความคืบหน้ามาตรการยังดำเนินการจ่ายเงินผู้ตกหล่นอีก 100,000 นะครับแล้วก็แน่นอนว่าจะมีอีกกลุ่มที่ตกหล่นเช่นเดียวกันนะครับกว่า3นะฮะแสนรายคลังแจ้งชัดกรณีนะฮะเรียกเงินคืน 5,000 บาทครับก็รวมแล้วก็ประมาณ 400,000 รายเลยทีเดียวเนาะนะครับที่เขาเรียกว่ามีการ ต้องเยียวยานะครับล่าสุดนะฮะในส่วนของ กลุ่มที่ต้องเยียวยานะเพราะนั้นก็ให้มีความหวังกันนะครับ มาตรการช่วยเหลือฮะเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือนในโครงการเราไม่ทิ้งกันครับผ่านนะเขาเรียกว่าการลงทะเบียนนะฮะ www เราไม่ทิ้งกัน .com จ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนต่อเนื่อง 3 เดือนรวมเป็น 15,000 บาท จนถึงตอนนี้ครับแม้ว่าโครงการจะปิดไปตั้งแต่วันที่ 29 นะครับพฤษภาคม 2563 เมนูเว็บไซต์ยังเหลืออยู่ 2 เมนูนั่นคือนะครับตรวจสอบสถานะและก็สละสิทธิ์ครับ ความคืบหน้าจนถึงขณะนี้ครับระบบยังคงดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์อยู่นะฮะหลังจากทางมาตรการได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อเนื่องเดือนละ 5,000 บาทตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนรวมไปแล้วนะฮะ 15,000 บาทในโครงการนี้นะครับก็ต้องบอกว่า 3 เดือนเนาะเดือนละ 5,000 นะฮะรวมแล้ว 15,000 บาทนะครับ เรื่องดังกล่าวครับนายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ยืนยันว่ายังเหลือผู้ที่นะครับที่จะได้รับสิทธิ์นะครับอีก 100,000 รายนะครับซึ่งต้องบอกว่าระบบกำลังนะดำเนินการโอนเงินให้นะครับแล้วก็เบื้องต้นฮะการโอนเงินช่วยเหลือผ่านมาตรการเยียวยานะครับเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือนเนี่ยยังไม่สิ้นสุดซึ่งยังเหลืออีก 100,000 ที่อยู่ระหว่างการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะมีกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับไม่สำเร็จเนาะจำนวน 302,160 คน ซึ่งยังไม่ได้เคยรับความช่วยเหลือนะฮะในส่วนของการต่างๆของรัฐนะครับรวมทั้งไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะฮะดังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังอยู่ในการหรือเขาเรียกอยู่ระหว่างการดำเนินการพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกความช่วยเหลือนะครับให้ชัดเจนก่อนที่จะนะครับเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นจริงๆก็ใกล้ครบแรมเดือนแล้วเนาะนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือนะครับเยียวยาต่อไปอย่างไรก็ตามครับผมรายละเอียดของการเยียวยากลุ่มตกหล่นเราไม่ทิ้งกัน 302,160 คนเนี่ยนะฮะ จะไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ 5,000 บาท 3 เดือนรวมเป็น 15,000 บาทเหมือนกับกลุ่มนะที่ลงทะเบียน 15.1 ล้านคนก่อนหน้า เพราะลักษณะและคุณสมบัติแตกต่างกันครับผม นั่นแสดงว่ามาตรการช่วยเหลือเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกันนั้นยังมีผู้ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับเยียวยาทั้งหมดรวมนะครับซึ่งก็จะมีกลุ่มที่กำลังโอนอยู่เนี่ยนะครับ 100,000 ถูกไหมแล้วก็ รอในเรื่องของการอนุมัติคณะกลั่นกรองอีกครั้งก็ประมาณ 32,160 คนรวมแล้วประมาณ 402,160 คนเนี่ยนะฮะก็จะได้รับการเยียวยา ครับก็ต้องบอกว่ายังไม่มีการ นับนะกรณีของกลุ่มผู้ร้องเรียนนะฮะเงินเยียวยาอีก 2.2 ล้านรายผ่านกรมประชาสัมพันธ์ศูนย์ดำรงธรรมในพื้นที่นะฮะจังหวัดต่างๆและผ่าน เขาเรียกสาขาของธนาคารของรัฐนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการประมวลผลด้วยความเหมาะสมอยู่นะครับ อันนี้ก็เอามาแบ่งปันข้อมูลที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับส่วนการเลือกคืนเงินเยียวยาโครงการครับเป็นขั้นตอนการดำเนินการสำหรับผู้ลงทะเบียนมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่กดเมนูขอสละสิทธิ์นะครับ ผ่านเว็บไซต์นะฮะเราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาขณะที่ผู้ผ่านเกณฑ์นะครับและได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทไปแล้ว 3 เดือนเป็น 15,000 บาทนะครับหรือผู้ที่นะครับเขาเรียกว่าไม่ได้ใช้งานเมนูสละสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องคืนเงินนะครับ ส่วนความสงสัยนะครับเขาเรียกว่าการขยายเวลาหรือเพิ่มรอบการลงทะเบียนมาตรการเยียวยาในโครงการนั้นหรือไม่นั้น เบื้องต้นนะฮะยังไม่ได้มีการเปิดโครงการใหม่ขยายเวลานะครับ หรือขยายโครงการตามที่คุณอุตตมะสาวนายนครับอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเคยออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม 2563 แล้วเนี่ยฮะ แต่สำหรับนะครับเหตุการณ์นะฮะหลังจากนี้นะฮะจะต้องขอประเมินสถานการณ์ก่อนเพื่อดูสถานการณ์หลังจากการปลดล็อกเฟส 5 หากโดยภาพรวมสถานการณ์ไม่ดีขึ้น ทางมาตรการครับอาจจะพิจารณาเพิ่มเติมการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันกรอบเขาเรียกว่า เราไม่ทิ้งกันรอบที่ 2 ต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดรวมไปถึงเกี่ยวกับจำนวนนะประมาณ 400,000 กว่าท่าน 402,160 ท่านเนี่ยนะครับที่ขอให้ได้รับนะทั้ง 400,000 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในส่วนของเฟส 2 หรือรอบ 2 เกี่ยวกับการลงเยียวยาอันนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับยังอยู่ในกระบวนการประเมินสถานการณ์อยู่ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าแจ้งชัดเจนนะฮะว่าอย่างไรแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับถือว่าก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็แน่นอนนะมันมีกลุ่มหนึ่งที่นะครับเขาเรียกว่ายังรออยู่กระบวนการแต่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าระบุนะว่าจะมีการจ่ายอย่างไรเปล่าคือกลุ่มที่ลงทะเบียนนะครับต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมรวมไปถึงนะครับเขาเรียกว่าผ่านธนาคารของรัฐที่เปิดให้ยื่นอุทธรณ์กลุ่มเหล่านี้นะครับว่ามีข้อมูลอยู่นะครับแต่ว่าแค่ยังไม่ได้ออกมา เขาเรียกว่าแจ้งหรือระบุชัดว่าเป็นอย่างไรต่อแต่ก็เดี๋ยวเราจะตามให้ถึงที่สุดนะครับว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นการ ลงทะเบียนนะต่างๆรวมไปถึงเกี่ยวกับการยื่นนะครับผ่านกรมประชาสัมพันธ์หรือศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดต่างๆและก็สาขาธนาคารที่เป็นของรัฐที่รับเรื่องนะฮะในกรณีการเยียวยาของโครงการเราไม่ทิ้งกันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตามอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าอยู่ประมาณ 2.2 ล้านรายไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมาตามกันต่ออีกนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับผมสวัสดีครับ